เหมื่อสูงพี่น้องผู้ปันแห้งช่องข่าวใต้ News Official เฮาคาตั้งเซงเมื่อในพบทบกันในวันที่ยี่สิบสองเดือนเฟบรุรีปีสองพันยี่สิบสองปีได้สองหนึ่งปากสิบหกนี้ตกแม่นในวันอังคารในคาแลเตเอาตั้งสี่หกข้อข่าวเสมาต่อไต่ใครในพี่น้องเขากว่าในค่ะ ออนตั้งสุดก็เฮาคามาด้วยนะหัวข้อข่าวที่หนึ่งข้อดึกซ้นวันสองหกตัวโคมกันสันคัส SSPP และตับป้องตู้จอดแพเหนือสื่อตรงวงกล วันที่ยี่สิบสอง สองเดือนปีสองพันยี่สิบสองในเป็นวันที่อันคึกตอนวันหนึ่งย้อนว่าไม่นับสองหกตัวมาใหญ่กันอันอำนับตองยาเอาวันคึกตอนในเป็นลองตั้งเสกุณาลุมฟ้ากำพองแลกกันส่งกันเฮ็ดดีใหม่ต้องเสเปิงเปิง ลองหลากไล่อันเกี่ยวเลยเมืองใต้แต่มีขอตึกซนปกเฮากวนเมืองใต้ตั้งเซ็งเฮาอ่อนกันลุกขึ้นสันคัดตับซึกปาตีเมื่อสูงจึงใต้ SSPP โฮมป้าตับปองจู้อันมีซึกร้อย TNLA และซึกว่า UWSA ปืนแพ้จอดโตเนื้อสื่อตรงวงกลโซเชียลมีเดีย ในคอตึกซนนั้นลาว่าตับซึก SSPP UWSA TNLA นั่น เป็นปังตึกกันตั้งตับซึกจึงใต้ RCSS เข้ามาอยู่ณวันณเวงกวนเมืองไหลไปเพอ่านหัวเหงเสื้ออันมาอยู่ซ้อมวันเสียว ลาดว่าเขาไล่นาตีเย้าในเสมาตั้งตับเฮ็ดตับหิมจำวันเนอาณาขั้นก้นวันก้นสนหลอกเงิดก้นวัน ไล่เฮ็ดเหมือนหนังเจ้าอำนาจซึกลองเรื่องไหนก้นวันก้นเมืองอ่ำหับไล่ กอบไหนสั่งไล่ตึกซนว่าวันที่สองสองสองเดือนปีสองพันยี่สิบสองวันสองหกตัวใน ไว้วันหนึ่งมองเฮาอ่อนกันปกตังสอมปิวได้หนึ่งครึ่งเสามองเจอ ไว้วันสองโมงเฮาอ่อนกันนุ่งโคสีลำใส่ผ้าต้มซบสีลำยิบป้ายยุกป้ายสันคัด ไว้วันสามโมงเฮาผู้อันโหกูภาษาอ่อนกันลอดฮอตราหรือแปดผีเมือก ก้นเมืองตั้งเซ็งเฮาหยัดน้ำความเตาแปดก้นเมือกผีเมือกตีเฮิรนเผอเฮิรนมันในเยา ไลหูจอมข่าวทีวีใต้ออนไลน์ออกแนวไว้มีหนังไหน หัวข้อข่าวที่สองซึกมันเจอเฮอหมินปล่อยหมักตึงยื้อเสือตีเมืองปลาย ซึกมันเอาเฮอหมินหนึ่งล้ำกว่าปล่อยหมักตึงยื้อเสือตีเวงเมืองปลายจีเวงไผ่ขุนเจตอนตนตีแหละผู้เข้าจุ้มเกตแขก้นเมืองไล่ตั้งหมัดเซฟหนึ่งเกาะในเยา ผู้เข้าจุ้มเกตแขก้นเมือง พี ดี เอฟ ตีเมืองปลายก่อหนึ่งลาดแนที่สื่อข่าวว่าเมื่อวันที่เช้าเหลือนเฟบรุรีปีสองพันยี่สิบสองยามเที่ยงคืนเช้าสี่โมงนั้น ซึ่งมันเอาเฮอหมินหนึ่งล้ำมาปล่อยหมักตึงยื้อเสือตีเวงเมืองปลายแหละก้นซึกไผ่เฮาขาไล่ตั้งหมัดเซฟหนึ่งก่อว่าไหน ไว้ซึ่งมันเอาเฮมินกว่าปล่อยเสือที่เมืองป้ายเย้าอ่ำหึงสังซึ่งมันขึ้นยื้อหมักลงเสือที่หน้าเมืองป้ายอ่ำย้อมสีลูกในเย้าแต่เจงวันที่สิบห้าเดือนเฟบรุรีปีสองพันยี่สิบสองซึกมันเอาแห้งซึกสองปากไปเจอป้ากากับเล็กกาแต้งโทษซึกเข้ากว่าเนื้อปืนตีเว้งเมืองปลายแหล่ไล่เป็นปังดึกกันตั้งจุ้มเกตแขก้นเมืองเนื้อปืนตีเฮาเฮาแห้งแห้งต่อถึงวันที่เสาร์เดือนเฟบรุรีปีสองพันยี่สิบสองเข้าตั้งหาวันในเย้าสองไผ่ไล่เป็นปังตึกกันในเข้าตั้งหาวันในไผ่ซึกมันตกซุ้มหมอกหาสิบเกาะไผ่ซุ้มเกตแขก้นเมืองตกซุ้มเศร้าไปในเย้าหัวข้อข่าวที่สามซึ่งมันอ่ำปันขว้างพ้องต่างคึกต้อนอาเซียนฮบทบ เอ็น ยู จี ไว้ซึ่งมันยึดอำนาจซึ่งเมืองเย้าเข้าตั้งหนึ่งปีไปหนังหือตีเกลิไลปัญหาการเมืองเมืองโฮมตุ่มในเสพ้องต่างคึกต้อนอาเซียนย้อนขว้างฮบทบจุ้มสารคัดซึ่งมันเหมือนหนัง เอ็น ยู จี ซี อาร์ พี เอ็กซ์ เจอในว่าไหนลองในกัมพูชาลาตีเนปังซับแรงแจงเข่าเนวงป่นมาในว่าพ้องต่างคึกต้อนอาเซียนปลักสู้ข่มเป็นป้าพ้องลงไผ่นอกเมืองเมืองกัมพูชาลาตีสื่อเขาว่าพอถึงมาเนเหลือนมัดปีสองพันยี่สิบสองเลือนนาในเตมีแผนกันแต่ออกเข้าตั้งมาเมืองโฮมตุ้มเตฮบทบจอมภูมิจันสูงสุดซึกมันว่าไหนยาวก็คัดเจอตาฮบทบจอมอ่องซันซูกิผู้แทนพ้องสภาเจออ่องแป้ปังเลือกตั้งในปีสองพันยี่สิบหกป้าภูมิปุนพรลงปองจึงพร้อมโฮมเจอจัด เอ็น ยู ซี ยูว่าไหนกวยกาเมื่อวันที่เสาร์เดือนเฟบรุรีปีสองพันยี่สิบสองเดือนสำรองหาคำปีได้ซอยหนึ่งปากสิบหกนี้ไผ่ปืนเผาของเสียซึกมันปืนเผาไว้ว่าตีหบมือเฮ็ดสั่งกันงานซ้อมพ้องตังคึกตอนแหล่จุ้มอาเซียนอยู่ก้วยกาตื้นเตอ่ำปันขว้างเฮาพ้องตังคึกตอนเขาหบทบซ้อมจุ้มนอกไม้มีแหละจุ้มก่อการให้ย้อนว่าจุ้มเสื้อในก่อการให้ในเมืองเฮ็ดเฮาวันเมืองสุกยุงในเอานอกเลยเสนั่นลองอันอาเซียนย้อนขว้างหบทบซ้อมจุ้มนอกไม้มีในเมืองนั่นสันคัดกันตั้งคอจุกมันอาเซียนแหละคอยังอันตาตึกต่อแปดลองก่อกันให้ไหนซึกมันปืนเผาหนังไหนไว้ซึกมันยึดอำนาจจึงเมืองในปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาในซึกมันปืนเผาจุ้ม เอ็น ยู จี ซี อาร์ พี เอ็กซ์ และ พี ดี เอฟ เป็นซุ้มก่อการให้ไว้ว่าไหนหัวข้อข่าวที่สี่ก้นเมืองเจเวงไล่ขาหาปากไปไปเพซึกเมื่อซอนอยู่จอมปีน้องเผอมันเนอึ่งสเน้นแหล่ปอกสี่เว้งปังหลงซึกโอยหลีปอดของอันป้า SSPP TNLA ดัง RCSS ปืนยื้อกันเคียงแข่งกันซึกต่อกันทุ่งวันเยิงก้นเมืองอ่อนกันไปเพซึกดังแต่วันศุกร์วงป่นมาต่อถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด สองเดือนปีสองพันยี่สิบสองไปมายอดยอดเย็ดเย็ดกูวันว่าไหนก้นปังหลงลาตีผู้ต่อยหักว่าตั้งทุ่งเยื้องนั่นซึกสองไผ่เคียงแข่งกันแห้งแหละก้นวันเจออยู่เนื้อตรงต่างอ่อนกันไม่เจอเสไปทาคาออกบางทีก็ยังปืนยื้อกันอยู่หนังเก่าย้ำเหลียวเฮาคาตึกอ่อนกันมาเก็บสายไหมก้นไปเพซึกไว้อยู่ค่ะไปไล่หู้ข้อมูลแต่ต่อหู้เข้าเข้าแต่ว่ามีมองหาปากไปออว่าไหน ย้ำเหลียวกุนไปเพซึกอ่อนกันไปมาซอนอยู่ไว้จอมเฮินเยพี่น้องเผอมันไปมาคอนตุมกันอยู่ไว้ตีเหลียวเมื่อซื้อวันที่เช้าอยู่ที่สังขาเจ้าแลก้นเมืองนปุนตีเว้งปังหลงไล่จัดเฮ็ดปังกุ้มอุบโอกันตาหางเฮียนตีอยู่ด้านเสาขึงไว้ปันสังว่ามีก้นไปลงมาแทงว่าไหน RCSS ตั้ง SSPP TNLA ปืดยื้อกันลูกตั้งเมืองใต้ปอดของนำตูจอกแม่สีเปาะลงมาถึงเมืองกึ่งหลอกจอกโหปงย่ำเหลียวถึงมาปอดลายขาเฮ็ดให้ก้นเมืองในทุ่งปังลงลอยแหลมไม่เสอปังตึกโกปังตึกลำมาถึงโกอ่ำจังอยู่เศร้าหากินเลี้ยงต้องไลลีลีโกอ่ำจังซอยแถมพี่น้องไปเพลงมาเสนั่นในลีลีว่าไหนไลหูซ้อมข้อมูลข่าวมีหนังไหนข่าวโหในก็ไลอิงเอาดีผู้ต่อยฮอกแลใต้เราแล้วออกแหนไว้มีหนังไหนค่ะยินส้มขอบใจใหญ่นำตั้งเซงค่ะเหม่อสุงค่ะ